สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องอ่าชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ทั้งหมด อ่า แปดตัวนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งละ subscribe นะครับ ให้กับช่องชัชวาลสไตล์ด้วยนะครับ แล้วก็นะครับเพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่ศูนย์บาทพอนะครับ โอเคครับ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าแปดสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิก ใช้งานได้ สามสิบ วัน ไม่อั้นไม่ลดสปีด ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าแปดสี่เหลี่ยม ตัวที่สองนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันแปดแปดสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิกหนึ่งวันนะครับ แล้วก็สามารถโทรฟรีได้ด้วยนะครับ แล้วแต่เราเลือกเลยนะครับ ว่าจะเป็นเน็ตนะครับ หรือว่าโทรฟรี ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันแปดแปดสี่เหลี่ยม ตัวที่สามนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิกนะครับ ใช้งานได้หนึ่งวัน ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองสี่เหลี่ยม ตัวที่สี่นะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าห้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิก ใช้งานได้ สามสิบ วันนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าห้าสี่เหลี่ยม ตัวที่ห้านะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสามดอกจันศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนนะครับสองจิกนะครับ ใช้งานได้เจ็ดวัน ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสามดอกจันศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวที่หกนะครับ ดอกจัน เก้าเก้าศูนย์ ดอกจัน สามสามศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตจำนวน ห้าร้อย เอ็ม บี นะครับ ใช้งานได้ เจ็ด วัน ดอกจัน เก้าเก้าศูนย์ ดอกจัน สามสามศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวที่เจ็ดนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าหก สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตจำนวน อ่า ห้าจิกนะครับ ใช้งานได้ ห้า วัน ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าหก สี่เหลี่ยม ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่แปด ตัวสุดท้ายนะครับ ให้เพื่อนกดดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสอง สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตจำนวน ห้าจิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วันนะครับ ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง สี่เหลี่ยมนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของ ทรูมูฟ นะครับ ทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ที่ผมนำมาเสนอเพื่อนๆนะครับ อาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำการสมัครกันดูได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสอง กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสอง กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ